วันอังคารที่ 30 พฤษภาคม พ.ศ. 2549
ต่อเลยนะครับ เมื่อกี้กำลังพูดถึงเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดของมิทธะอยู่ ได้ความว่าภาวะที่กายแซมกำลังอ่อนแอ ไม่ควรแก่การงานไม่ว่าจะทางกายทางใจ การงานทางใจคืออะไร การบำเพ็ญกรรมฐานประกอบในกรรมฐาน การงานทางใจ หรือว่าการพินิจพิจารณาอัตที่สุขุมลุ่มลึก ที่ได้เรียนได้สดับมาดีแล้วนั่นก็เป็นการงาน ทางใจเหมือนกัน ทางกายนั่นก็ชัดเจนอยู่แล้ว อันนี้เป็นเบื้องต้นแห่งมิตรแท้ ขอถวายพระพรภาวะที่หลับหลับตื่นตื่น นะเดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่นปะปนกันเหมือนอย่างการหลับของลิง นี่เป็นท่ามกลางแห่งมิตรแท้ ที่สุดของมิตรแท้ ก็แน่นอนก็คือว่าหลับ เราเรียนมาตั้งแต่ปริเฉทที่สอง ว่าถีนมิทธะ เกิดในจิตที่เป็นสสังขาริกอกุศลสสังขาริก โลภะมูลจิตสี่โทสะมูลจิตหนึ่ง แต่อย่าไปเข้าใจว่าในจิตที่เป็นสสังขาริกแล้วจะต้องมีถีนมิทธะนะ ไม่มีก็ได้เพียงแต่ว่าถ้าจะมี ก็มีในจิต ห้าดวงนี้ เพราะถีนมิทธะเนี่ยเป็นพวก อนิยตโยคีประกอบได้ไม่แน่นอน นั่นแหละนะครับ ขึ้นชื่อว่าสสังขาริกก็เกี่ยวกับว่ามี การกระตุ้นมีการชักชวน ให้อุตสาหะ ในการงานนั้นๆ เช่นกำลังฟังธรรมเกิดเหนื่อยหน่ายขึ้นมา ถ้าปล่อยไปเลยไม่ฟังไปเลย ก็ไม่มีสสังขาริกจิต ก็ไม่ง่วง แต่ถ้าหากว่าคอยกระตุ้นชักชวน เวลานี้ก็ทางกายทางวาจาไม่ได้แหละก็ใจของตัวนั่นแหละ ด้วยการพินิจพิจารณาว่าถ้าหากว่าเราไม่ฟังให้ดีแล้วเราไม่เข้าใจนะ แล้วก็มาเรียนกันใหม่ไม่ชักช้าเสียเวลา นะโอกาสที่จะ ฟังนะมันก็หาได้ยากอยู่แล้วเวลานี้ ก็ได้ฟังแล้วเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจฟัง พูดง่ายๆว่าใจหนึ่ง ไม่เอา อีกใจหนึ่งจะเอาไว้ได้ เกิดการกระตุ้นยื้อยุดฉุดกระชาก นี่ตอนนี้แหละครับสสังขาริกแล้วถีนมิทธะเข้า ผมมองไปนะ เห็นนักศึกษา ท่าทางเหมือนกับว่า โต๊ะเรียนของตัวเนี่ยน่าเคารพสเต็มบดาเดี๋ยวคำนับเดี๋ยวคำนับ เดี๋ยวคำนับนะ ผมรู้สึกว่าน่าสรรเสริญอยู่เหมือนกันนะ คือว่าฟัง อย่างนั้นเนี่ยคือคนฟัง เพียงแต่ว่า ไอ้ความอุตสาหะความกระตือรือร้นในการฟังมันลดน้อยถอยลงไป แล้วพยายามจะฟังอยู่ก็เท่านั้น ดีกว่าคน ฟุบไปเลยแล้วก็บางทีก็อ้าปากแถมมีเสียงเกินคลืดมาอย่างนี้ยังมีเลย ส่วนมากพวกนี้นะรู้อยู่รู้ตัวอยู่นะว่าอาจจะหลับ ก็จะไปอยู่ ไอ้แถวสุดอะ ที่มันชนฝาพอดีได้นั่งพิงฝาหลับไป แล้วก็หลับตาพริ้มเหมือนกับว่า ตั้งใจฟังเต็มที่หลับตาไม่ให้มันวอกแวก อย่างนี้ก็มี นะอย่างนี้ปฏิเสธไม่เอาไปเลยนะปิดประตูการรับรู้ไปเลยแต่คนที่ก็ยังง่วงไปฟังไปยังดีนะ แต่ถ้าให้ดีแล้วก็ไม่ง่วงเลยตั้งอกตั้งใจมีความกระตือรือร้นเต็มที่ อย่างนั้นน่าจะเก็บความได้ละเอียดกว่า เขาเรียกว่า นั่งไปง่วงไปฟังไปง่วงไปฟังไปนี่แหละแบบ ท่ามกลาง มิทะที่เป็นท่ามกลาง บางพวกไม่ยอมไม่ท่าม แค่ท่ามกลางไปจนถึงที่สุดเลย <laughs> ขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่าผู้ประพฤติสำรวมมีจิตตั้งมั่น มีธรรมอันตั้งไว้ได้มีความคิดไม่วอกแวก อยู่กลางป่าอันละเสียได้ซึ่งสับสำเนียง โกลาหลแล้วก็ย่อมคิดถึงอัตที่สุขุมได้ และณที่นั้นเขาย่อมไม่ก้าวลงสู่ความงกง่วงณที่นั้นเขาเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นโดยชอบถึงความเป็นหนึ่งนั้น ย่อมแทงตลอดอัตที่สุขุมได้ฉันใด ขอถวายพระพร บุคคลผู้ตื่นอยู่แต่ประกอบพร้อมด้วยความงกง่วง ถึงมิตรแท้ตกทอทหารไป ที่เป็นถ้ำกลาง นอนหลับเหมือนอย่างลิงนอนหลับย่อมฝันได้ฉันนั้นเหมือนกัน ขอถวายพระพรพึงเห็นการตื่นอยู่ว่าเป็นดุจสับสำเนียงโกลาหล เพราะในคราวตื่นอยู่และรับรู้อารมณ์ นั้นอารมณ์นี้วุ่นวายไปหมดเหมือนสัพสำเนียงโกลาหลไปอุปมา พึงเห็นการนอนหลับเหมือนอย่างการนอนหลับของลิงว่าเป็นดุจป่าที่สงัด เกี่ยวกับว่าพอเข้าป่าแล้ว ไม่ค่อยจะรับรู้อะไรไม่มีอารมณ์หลากหลาย ให้มารับรู้คนผู้ใกล้จะสู่ความหลับก็อย่างนั้นเหมือนกัน ไม่รับรู้อารมณ์อะไรหลากหลายเหมือนอย่างตอนตื่นอยู่ตามปกติแล้ว แต่นิดๆรับรู้อยู่นิดๆหน่อยๆทางตาก็ไม่เอาทางหูก็ไม่เอาทางจมูกก็ไม่เอา ได้แต่วับวับแวบแวบเข้ามานิดๆหน่อยๆเหมือนไปอยู่ในป่า เพิ่งเห็นบุคคลผู้ตื่นอยู่ผู้ประกอบพร้อมด้วยความง่วง ตื่นอยู่แต่มันง่วง ถึงมีท่าที่เป็นท่ามกลางนอนหลับเหมือนอย่าง ลิงนอนหลับย่อมฝันได้ว่าเป็นดุจ บุคคลผู้ละสำเนียง โกลาหลละเว้นความง่วงเป็นกลางวางเฉยอยู่ ย่อมแทงตลอดอัตที่สุขุมได้ฉะนั้นเหมือนกัน หมายความอย่างนี้ว่า คนที่ เข้าไปอยู่ป่าที่สงัด อารมณ์น้อยอารมณ์ที่ มีตามปกติในป่านะมันไม่มี มีอารมณ์น้อย ไม่เหมือนอย่างอยู่ตามบ้านตามช่องที่นั่นที่นี่ รูปก็มีหลากหลายเสียงก็มีหลากหลายกลิ่นก็มีหลากหลายพอเข้าไปในป่ามันก็เห็นแต่ภาพต้นไม้แม่น้ำลำธารซ้ำๆซากๆอารมณ์ เรียกว่ามีน้อยนั่นเอง เพราะฉะนั้น เหมือนกับว่า ปราศจากสรรพสำเนียงโกลาหล พอไปอยู่อย่างนี้แล้วเพราะเหตุที่มีอารมณ์น้อยอารมณ์มากมายถูกตัดไปเยอะ จึงคิดถึงอัตที่สุขุมได้ ไม่งั้นใจมันไปอื่นหมดไปกับอารมณ์ต่างๆหมด พออารมณ์น้อยเราก็มานึกถึงอัตที่สุขุม ในธรรมที่เราสดับตรับฟังมามากมายนั้นได้ นี่ก็เหมือนกันนะครับ พอเข้าสู่ทีนะ อันเป็นท่ามกลาง ไอ้ความ ชัดเจนทางทวารต่างๆมันลดน้อยลงไปคือไม่เอาด้วยกับอารมณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นตอนนี้แหละอัตที่สุขุมนั่นคืออะไร ความฝันแน่มีเป็นอุปมาของความฝันมันถึงมาได้ฉันใดฉันนั้น พระเจ้ามิลินดีจริงพระคุณเจ้านาคเสน ข้าพเจ้ายอมรับคำตามที่ท่านกล่าวมานี้ เวลาไหนทราบไหมที่ฝันเยอะแยะมากมายไปหมดแล้วรู้ซะด้วยนะเมื่อคืนฝันเยอะ เข้ากรรมฐานนั่นแหละฝันเยอะ เอาจริงๆนะ หลายประการหลายประการ หนึ่ง เราละอารมณ์ ต่างๆมา ที่เรา เห็นสาระให้ความสำคัญไปหมดนะอันนั้นก็ต้องดูนี่ก็ต้องฟังอะไรต่ออะไร นะต้องรับรู้อารมณ์นั้นอารมณ์นี้คนนั้นคนนี้คนนู้นเรื่องราวต่างๆพอมาอยู่สำรวมในที่วิเวกขาดอารมณ์นั้นไป ตัณหาไม่ได้อาหาร ขาดอาหารอารมณ์ทั้งหลายนะมันเป็น อาหารของตัณหานะเพราะตัณหาจะต้อง อะไรดื่มด่ำในรสของอารมณ์ พอขาด วันสองวันมันชักจะดิ้นรน คราวนี้ ไม่อาจจะดูอะไรได้ตามใจถึงจะดูก็เถอะมันก็ไอ้ซ้ำๆซากๆไม่อาจจะเงี่ยหูฟังอะไรได้ตามใจจะต้องอยู่อย่างสำรวม เกิดอะไรขึ้นก็คือมันจะไปเกิดอะไรมันก็ไประบายความฝันสิ จะเห็นว่าฝันน่ะมีแต่เรื่องหนักแน่นในกามคุณ นะขับรถไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนั่นแหมไม่ได้อร่อยนะไปดูหนัง ได้พาคนนั้นคนนี้ไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ ได้ พูดคุยกับคนที่ถูกอัธยาศัย อย่างนั้นอย่างนี้สารพัด ใครๆกับว่าถ้าได้ฝันมันก็พอจะ รอดตายไม่ถึงก็อกแตกตาย <laughs> ขาดก็เลยมันมาบรรเทาให้นะธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องธรรมดาที่สุด แล้วอีกประการหนึ่ง เวลา เราเข้ากรรมฐาน สมมุติว่าไม่ได้ฝันมากมาย แต่ว่า ตื่นขึ้นมาจะรู้ไปหมดว่าฝัน เพราะอะไรเพราะ สติได้รับการอบรมอยู่บ้าง มันแข็งแรงเลยระลึกได้ว่าเมื่อคืนฝันอะไรไปบ้าง เรื่องอะไรนี่ก็ประการหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าเวลาเข้ากรรมฐาน เอาแต่ฝันเอาแต่ฝันนะจริงๆแล้วอยู่บ้านก็ฝันอย่างนี้ก็ได้ แต่จำไม่ได้ แต่มาอยู่อย่างนี้จำได้ เหมือนกับเวลาอยู่บ้าน กว่าจะตื่นขึ้นมาตอนเช้าพลิกเนื้อพลิกตัวไปตั้งหลายครั้งหลายหนเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวนอนหงายเดี๋ยวซ้ายอีกเดี๋ยวขวาอีก นะมันเมื่อยอ่ะมันก็ต้องคอยผลัดเปลี่ยนนะ แต่ว่าไม่เคยรู้พอตื่นขึ้นมานะ รู้แต่ว่าเรามีการผลัดเปลี่ยนร่างกายแต่มันกี่ครั้ง ซ้ายกี่ครั้งขวากี่ครั้งไม่รู้แต่เข้ากรรมฐานรู้ เมื่อคืนเราพลิกซ้ายขวา3 ครั้งพลิกขวา4 ครั้งยังพอรู้ได้เพราะสติแข็งแรง ระลึกได้เพราะสติแข็งแรง
ถ้าคนไม่รู้อะค่ะ
ฮะ
คนเข้ากรรมฐานก็ไม่รู้
อ๋อ ไม่รู้ก็ไม่รู้ไปแต่ว่าโอกาสที่จะรู้มีได้ โอกาสที่จะรู้น่ะมีได้
อาจารย์คะขออนุญาตถาม
ครับ
ในหนังสือเล่มนี้นะคะ
ครับ
มันมีแต่มิทะและถีนะมันหายไปไหน
อ๋อ
นี่พูดแต่มิทะ
ทีนะเนี่ยมัน ไอความท้อถอยจากการงานเฉยๆคือว่าท้อแท้ไม่อยาก จะ ให้จิตอยู่กับอารมณ์นั้น แต่มิทะเนี่ย มันถึงกับทำให้โงกง่วง มีอาการโงกง่วงออกมาเขาเรียกว่ามิทะ ถ้าพูดถึงความง่วงต้องใช้คำว่ามิทะ จริงอยู่เวลามีถีนะก็ต้องมีมิทะเวลามีมิทะก็ต้องมีถีนะเพียงแต่ว่า ในคราวที่มีอาการโงกง่วงจะหลับนะมันมิทะมันออกหน้า นี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นถีนะแม้มีไม่ต้องพูดถึงแต่ก็ได้
อาจารย์คะและอีกข้อหนึ่ง เราจะฟังธรรมหรือว่าเรียนธรรมะอย่างไรคะ ที่จะให้มันสื่อเข้าไปในขันธสันดานได้
โอ้ ถ้าใครทราบช่วยบอกผมด้วย <laughs> ต้องเสพคุ้นอยู่บ่อยๆเห็น ครับ ฟังอยู่เสมอ ให้ได้เหตุได้ผลอยู่เสมอแล้วก็จะซึมซับไปเอง และมันจะไม่อยู่เวลาเรียนอย่าให้อยู่ที่ตัวหนังสือ ให้เลยหนังสือไปหน่อย เกี่ยวกับว่า ตัวหนังสือเป็นเพียงสื่อบอกไอ้ตัวจริงความจริงเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาเราได้ยินได้ฟัง โวหารคำพูดอะไรถึงนับเนื่องอยู่ในตัวหนังสือเราต้องไปไกลกว่านั้นนักหน่อยว่าท่านพูดถึงอะไร คำพูดนี้ แล้วก็จะได้รสได้ชาติ ยินดีไปเอง พอได้ความยินดีอย่างนี้ก็ แล้วก็ค่อยๆซึมซับคราวนี้ เป็นอันจบสุปิณณปัญหาเพียงเท่านี้ต่อไปนี้ก็จะเป็นปัญหาที่6อากาละมรณะปัญหา หน้า171ครับถามได้ครับ
เกี่ยวกับวินะปัญหา
อ๋อไม่เกี่ยวกับมิลินทปัญหา
ได้ไหม
ได้ครับได้
ไม่แน่ใจว่าถามถูกป่ะอาจารย์แต่ว่า ทีนี้อาจารย์ถามว่า เวทนาทางกายเนี่ยนะคะ
ครับ
มันเป็นผลของมันเป็นวิบากถูกไหมคะ
เป็นวิบาก
ตอนนี้เวทนาทางใจแล้วคะอาจารย์
เวทนาทางใจเป็นวิบากก็มี
ไม่ใจ
เป็นกิริยาก็มีเป็นกุศลก็มีเป็นอกุศลก็มี ครับ คือว่าวิบากจิตมีไหมล่ะ วิบากจิตที่เป็นไปทางมโนทวารมีไหม
มี
มีและมีเวทนาไหม ขึ้นชื่อว่าจิตมันก็ต้องมีเวทนาต้องมีเวทนาขันธ์ นั่นแหละอย่างตถาลัมบนะอย่างนี้ก็เป็นวิบากก็ต้องมี เป็นไปทางมโนทวารได้ทางใจได้ นั่นแหละ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นวิบาก ไม่รู้สึก นะครับเรารู้ว่ามีอยู่ก็เกี่ยวกับเราฟังธรรม ไอ้การที่เวทนานั้นชัดเจนขึ้นมาทางใจ มันต้องเป็นไปกับชวนะ ชวนะเราก็มีแต่กุศลกับอกุศล นะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นสุขเวทนาทางใจเกิดขึ้นอย่างนี้นะโอ้เราเป็นสุขอย่างนี้นะครับ มันก็มีอย่างเดียวคือ โลภะบุรจิตที่สหรคตด้วยโสมนัส หรือว่ามหากุศลสี่ดวงที่สหรคตด้วยโสมนัส แต่ถ้าหากว่า สุขนั้นบันดาลการอาการยิ้มแย้มหรือแม้กระทั่งหัวเราะไอ้บังเกิด เกิดสุขเวทนาทางใจได้หัวเราะกักกักกักแล้วมาบอกว่าเป็นกุศลมันคงจะยาก <laughs> ชอบอกชอบใจหัวเราะนั่นหูน้ำตาไหล <laughs> อย่างนี้มันโลภะมูลจิต โสมนัสในโลภะมูลจิต แต่ถ้าหากว่าเป็นกุศลก็เป็นเพียงอาการยิ้ม หรือทำหน้าตาให้เบิกบานแค่นี้ อย่างฟังธรรมแล้วก็เกิด เข้าเหตุเข้าถึงเหตุถึงผล แล้วก็ซาบซึ้งในเหตุผลนะมันทำให้เกิดโสมนัสได้ บางทีก็ถึงกับบันดาลอาการยิ้มแย้มออกมา
พูดถึงเวทนาของต่อมอย่างเงี้ย อย่างเวลาเราเข้ากรรมฐานอย่างเงี้ยแต่ทุกเวทนามันเกิดบ่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเราทนไม่ไหวอย่างเงี้ยเราจะมนสิการ
ทุกขเวทนาของเราอย่างนั้นมันทางกายไงปวดเมื่อย
เมื่อยอะไรเนี้ยแต่พอเปลี่ยนบ่อยๆแล้วมันรู้สึกว่าใจมันไม่อยาก
ใจมันนะ
ใจมันดิ้นอะไรนี่มันรู้สึกแก้เวททุกขเวทนานี้เรายังจะเอาไม่ไหวเลยอะไรเงี้ย
มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวก่อนถามสักนิดนะพอก็ถามถึงเหตุผลว่า ทำไมต้องเปลี่ยน อิริยาบถ ถ้ามีผู้ปฏิบัติตอบอย่างนี้จะถูกไหม คือว่า อิริยาบถมันเป็นทุกข์ นะมันทนไม่ไหวแล้วจึงเลยต้องเปลี่ยน ถูกไหม มันทนไม่ไหวแล้ว นะจึงต้องเปลี่ยน
ทีนี้พอ
ถ้าทนไม่ไหวนี่มันผิดความจริงนะ ใครนั่งปวดแล้วปวดอีกทนให้ทนไม่ไหวซะก่อนแล้วถึงค่อยเปลี่ยนแล้วไม่มีใครก็ทำนั่นนะถ้าทำอย่างนั้นก็ต้องเห็นว่าทุกข์นี่มันดี มันมีสาระมันจะให้ประโยชน์ ทำให้เราเกิดปัญญาเห็นจริงว่าแก้ทุกข์ เลยเป็นยืดเยื้อมันนานเพื่อให้เกิดทุกข์มากๆ
ไม่ใช่อย่างนั้นอาจารย์คล้ายๆว่าเราเมื่อก่อนอยู่ข้างนอกเราไม่เคยรับรู้เขาใช่ไหมคะพอไปอย่างนั้นเราต้องมารู้บ่อยรู้แล้วรู้อีกรู้อยู่อย่างนั้นพอมากๆเข้าเนี่ย จิตมันดิ้นนะคะดิ้นไม่อยากจะไปรับรู้แล้ว
ไม่อยากจะรับรู้ใช่ไหม
อยากจะไปคิดเรื่องอื่นไปอะไรของเขา
ถ้าหากเป็นอย่างนั้นได้จริงๆก็ขออนุโมทนา <laughs> คือว่าตรงเนี้ยตรงที่รับรู้อยู่เรื่อยเนี่ยได้เนี่ย น่าอนุก็ขออนุโมทนาแต่ว่าจริงๆแล้วนะถ้าไปรับรู้ ในการแก้ทุกข์จริงมันจะไม่มีปฏิฆะอาศัย การรับรู้แก้ทุกข์ไม่มีปฏิฆะอาศัย เพราะว่ามันจะตัดความยินดีอะไร เป็นอุบายที่เป็นสายกลางที่สุด นะ อันนี้ ก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์ที่คอยประคับประคองดูแลกรรมฐานด้วย บางคนทำทุกข์ขึ้นนะ เอาละ จบแล้วนะ ตกลงมีนะ อ้าว ทุกข์ที่เป็นวิบากทางใจมีแต่ไม่รู้ ปัญหาที่6อาการและมรณะปัญหาพระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนสัตว์ผู้ที่จะตายสัตว์เหล่านั้นล้วนตายในเวลาที่สมควรทั้งนั้นหรือว่าตายในเวลาที่ไม่สมควรก็มีอยู่เล่า พระเจ้ามิลินทำไว้ในใจว่าใครตาย เวลาใดก็ตาม เวลานั้นจัดว่าเป็นเวลาที่สมควรสำหรับผู้นั้น นะเพราะฉะนั้นก็เป็นอันว่าล้วนแต่ตายในเวลาที่สมควร แต่ละคนไม่จำเป็นต้องใครมาจัดการให้ เช่นว่าเองนี่มันสมควรตายแล้วก็ทำให้เขาตาย <laughs> นะว่า ไอ้ทีตัวเองไม่เห็นว่าสมควรสักที <laughs> เห็นแต่คนอื่นนั่นแหละสมควรตาย พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรความตายแม้ในเวลาที่สมควรก็มีอยู่ ความตายแม้ในเวลาที่ไม่สมควรก็มีอยู่มีทั้งสองประการนั่นแหละ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้าใครเล่าตายในเวลาที่สมควรใครตายในเวลาที่ไม่สมควร พระนาคเสนขอถวายพระพรพระองค์เคยทอดพระเนตรเห็นต้นมะม่วงหรือว่าต้นหว้าหรือว่าไม้ผลอย่างอื่นที่มีผลทั้งดิบ และสุกตกหล่นอยู่หรือไม่ นะ เวลานั้นนะต้นนั้นนั้นซึ่งเป็นไม้มีผลออกผลเพียบ นะบาง ต้น ก็มี ผล สุกงอมซะจนกระทั่งหล่นเกลื่อนอยู่ ใต้ต้น แม้ที่อยู่บนต้นก็มีทั้งสุกทั้งดิบ พระเจ้ามิลินเคยเห็นพระคุณเจ้า พระนาคเสนขอถวายพระพรบรรดาผลไม้ที่ตกหล่นผลไม้เหล่านั้นล้วนตกหล่นไปในเวลาที่สมควรทั้งนั้นหรือว่าตกหล่นแม้ในเวลาที่ไม่สมควรก็มีอยู่แล้ว พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสน บรรดาผลไม้ที่สุกแล้วงอมแล้วตกหล่นไป ผลไม้เหล่านั้นล้วนชื่อว่าตกหล่นในเวลาที่สมควร นั่นก็คือว่ามันงอมมานะก็ต้องตกไปเป็นธรรมดา นะมันจะมาค้างเติ่งอยู่อย่างนั้นตลอดไปได้ยังไง เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เป็นนั้นว่าตกในเวลาที่สมควรจะตกนั่นแหละ ส่วนผลไม้ที่เหลือ ซึ่งยังไม่แก่ง่อม แม้สุกก็ยังไม่ถึงกับงอมโดยเฉพาะดิบ ซึ่งในบรรดาผลไม้เหล่านั้นบางพวก บางลูกถูกหนอนเจาะชัยก็ตกหล่นไป ยังไม่ทันได้แก่งอม หนอนเจาะชัยก็ตกหล่นไป บางลูกถูกไม้พลองตีก็ตกหล่นไป บางลูกถูกลมตีก็ตกหล่นไป บางลูกเกิดเน่าอยู่ข้างในก็ตกหล่นไป ผลไม้เหล่านั้นล้วนชื่อว่าตกหล่นในเวลาที่ไม่สมควร เห็นไหมเทียบกับผลไม้แล้วมันชัดเจนดี ว่าความตายของคนเราก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน นะในเวลาที่สมควรก็มีเวลาที่ไม่สมควรก็มี ทีนี้คนที่เขาบอกว่า ขณะที่คนอื่นเขาห้ามอยู่ว่าอย่าไปอย่าไปเดี๋ยวจะเกิดอันตรายถึงตายนะ ก็พูดอย่างนี้ว่าคนเราถ้าไม่ถึงที่ตายมันก็ไม่ตายหรอก คำพูดของคนนี้น่าอนุโมทนาไหม ไม่นะ น่าตั้งอยู่ในความประมาท ถ้าหากว่า ถึงที่ตายอย่างเดียวไปแล้วต้องตายเขาจะไม่ไปแต่ทีนี้ อาจจะตายก็ได้ไม่ตายก็ได้ ไอ้สิ่งล่อใจที่ จะให้เขาได้จากการนี้มันมีอยู่ซึ่งเขายอมเสี่ยง ซึ่งถ้าหากว่าไม่ตายแล้วโอ้มันจะเป็นเหตุให้เรา บังคั่งมหาศาลอะไรอย่างนี้ถ้าเราไป ก็เลยพูดว่าคนเรา ไม่ถึงที่ตายมันก็ไม่ตายหรอกเป็นคำพูดที่ประมาท นะใครใครตาย นะล้วนแต่ถึงที่ทั้งนั้นนี่มันผิด คำว่าถึงที่ทั้งนั้นก็เรียกว่าตายในเวลาที่สมควรจะตายทั้งนั้นนั่นเอง มันเป็นความจริงอย่างนั้นพอตัวไม่ไปตัวก็ไม่มีเรื่องตายอ่ะ แต่ว่าถ้าไปไม่แน่นะอาจจะตาย จะมาอ้างว่าถึงที่ไม่ถึงที่ได้ยังไง น่าจะพูดว่ารนหาที่อย่างนี้มากกว่า พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์พวกที่ถูกกำลังชรากำจัดตายไปเนี่ยแก่ง่อม ตายไป สัตว์เหล่านั้นนั่นเที่ยวชื่อว่าตายในเวลาที่ไม่สมควร
สมควรเนี่ย แก่ตายก็สมควรเนี่ย
ชื่อว่าตายในเวลาที่สมควรนะอ่านผิดนี่ คือว่า อาจจะทดสอบว่าท่านติดตามทุกระยะหรือเปล่าหรือว่าฟังไปเรื่อยๆได้บุญ นะ ทีนี้ประมาทน้ำใจกันไม่ได้เสียแล้ว ปรากฏว่าผิดนิดเนี่ยทักท้วงมาทันทีแสดงว่าเอาเรื่องนะนี่เขาเรียนเอาเรื่องนะ เป็นอันว่าถ้าแก่ง่อมตายไปนะครับก็นับว่าตายในเวลาที่สมควร สัตว์ที่เหลือทั้งหลายซึ่งบางพวกถูกกรรมขัดขวางตายไป กรรมในที่นี้ก็คืออกุศลกรรม นะมาขัดขวาง เพราะว่าที่พูดอย่างเงี้ย พูดปรารภเอาคนเป็นมนุษย์เป็นสำคัญ ความจริงความอัตภาพความเป็นมนุษย์ของตนจะต้องเป็นไปตลอดต่อไปอีกแต่อุปเฉทกกรรมบางอย่างที่ทำไว้แล้วในครั้งไหนก็ไม่รู้มาขัดขวางเสีย ทำให้ตายไป อาจจะเป็นโรคลมปัจจุบัน อาจจะไปประสบอุปัตวเหตุที่นั่นที่นี่อย่างนี้เป็นต้น บางพวกถูก คติขัดขวางตายไป คติขัดขวางคือคติสุคติของตนที่ตนดำรงอยู่นะ มันไม่เหมาะสำหรับตนผู้ทำบาปกรรมมาแต่หนหลังไว้มากมาย พอมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ปรากฏว่าเป็นคนมีอายุสั้น พร้อมที่จะไปทุกขติ ด้วยอกุศลกรรมเหล่านั้น พูดง่ายๆว่าไอ้ที่มาเกิดเป็นมนุษย์นะใครๆก็ว่าอกุศลกรรมมันเผลอเลอไม่ทันให้ผล อกุศลกรรมที่ทำนิดๆหน่อยๆได้ช่องให้ผลซะก่อน ก็อุตส่าห์ได้ เกิดเป็นมนุษย์กับเขา แต่เสร็จแล้วไปทำปัจจัยบางอย่างที่เปิดช่องให้อกุศลกรรมนั้นให้ผล ทำให้ยุติความเป็นมนุษย์สัตว์ในสุคติเพียงแค่นั้น อย่างนี้ก็เรียกว่าถูก สุคติขัดขวาง ตายไป บางพวกถูกกิริยา ขัดขวางตายไปกิริยาในที่นี้คือการกระทำของตนเอง ได้แก่ การฆ่าตัว หรือว่า ข้าวรีดเดียรถีไปทรมานร่างกายลำบากอดอาหารตายไป อย่างนี้นะครับก็เรียกว่าถูกกิริยาขัดขวางทั้งนั้น สัตว์เหล่านั้นทั้งหมดล้วนชื่อว่าตายในเวลาที่ไม่สมควร ในวงเล็บเนี่ยทำเล่นแบบอยู่ในฉบับของไทยพม่าไม่มี ตอนนี้ ฉบับของไทยเต็มความกว่านะครับ สัตว์ที่เหลือพวกนี้ ที่นอกไปจากแก่ตายนะครับเรียกว่าตายในเวลาที่ไม่สมควร พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนสัตว์พวกที่ถูกกรรมขัดขวางตายไป แม้ที่ถูกคติขัดขวางตายไปแม้ที่ พวกที่ถูกกิริยาขัดขวางตายไปแม้พวกที่ถูก กำลังชราขัดขวางตายไป นะไม่แปลกอะไรกัน ตายด้วยอย่างใดอย่างหนึ่ง กับการเก็บแก่ตายไม่ได้แปลกอะไรกัน สัตว์ทั้งหมดเหล่านั้นล้วนชื่อว่าตายในเวลาที่สมควรทั้งนั้นน่ะ คือว่าล้วนแต่ถึงที่ตายด้วยกันทั้งนั้น นี่เป็นอย่างนี้ แม้ว่าผู้ใดตายตั้งแต่อยู่ในท้องมารดา เวลาที่อยู่ในท้องของมารดานั้นก็จัดเป็นเวลาที่สมควรสำหรับเขา นี่ เขานั้นชื่อว่าตายในเวลาที่สมควรนั่นเที่ยวแม้ว่าผู้ใดตายในเรือนคลอดเรือนคลอดก็คือตอนเวลาคลอด จะออกจากท้องมารดาอยู่แล้ว เวลาที่อยู่ในเรือนคลอดนั้น เรือนคลอดสิไม่ใช่เรือนตลอด ก็จัดว่าเป็นเวลาที่สมควรสำหรับเขา แม้เขานั้นก็ชื่อว่าตายในเวลาที่สมควรนั่นเที่ยว แม้ผู้ใดตายตอนมีอายุได้1 เดือนไปยานแม้ผู้ใดตายตอนมีอายุ100 ปี เวลาที่มีอายุได้100 ปีนั้นก็จัดว่าเป็นเวลาที่สมควรสำหรับเขาตายในเวลาใดเวลานั้นก็ชื่อว่าเป็นเวลาที่สมควรสำหรับผู้นั้น เขานั้นชื่อว่า